ไม่ได้แล้วครับ ต้องเลื่อยต้องตัดละต้นนี้ ลามไปต้นอื่นแล้ว นะครับ ขึ้นไปต้นอื่นเรียบร้อยแล้วต้องเลื่อยแล้วครับ ไม่รู้จะเอาทันหรือเปล่าต้นโน้นนะครับปัญหาโกโก้โรคกิ่งแห้ง คิดว่าจะไม่ มีผลกระทบแต่ตอนนี้ เห็นแล้วครับ ว่าเข้าต้นโน้นเรียบร้อยแล้ว โอ้แย่ครับ เข้ายังไงครับดูครับ เห็นไหมครับ ขึ้นหมดแล้วครับยอดหมดแล้วครับ ขึ้นบนยอดเห็นแล้ว อาการโรคกิ่งแห้งครับ ต้องเลยต้องตัดแล้วครับต้นนี้ครับ เครียดเลยครับ เจอเรื่อยแล้วพี่น้องครับ ก็ถามว่า เสียดายเสียใจไหมที่ตัดสินใจที่เอาไว้แค่เทสนะครับเป็นตัวประสบการณ์นะครับจากการ เนี่ยฮะ ไว้เป็นประสบการณ์ของต้นตัวเองไม่ตัดสินใจที่จะตัด ตั้งแต่แรกที่เกิดเจอนะครับ ก็มาตัดเอาค่ำแล้วตอนนี้นะครับวันนี้เราเอาต้องเอาไปทำลายนอกสวนนะครับผมไม่รู้ว่าจะเหลือค้างบ้างก็คือเรื่องมันเหลืออยู่ที่ใบเนาะ อันนี้ต้องเอาไปทำลายในสวนจริงๆมันต้องเผา ที่ในการเผามันมีปัญหาในหมู่บ้านอะไรต่างๆต้อง จัดการค่อนข้างจะต้องนั่นนะครับ ที่จริงการกำกับแบบนี้นะครับ ตัวหนึ่งที่ได้ประโยชน์นะครับถ้าเป็นแบบ พื้นที่ที่เขามี สมาธิเตาทำเตาไร้ควันนะครับหรือไปทำถ่านนะครับมันจะจำกัดกำจัดได้เนี่ยฮะไปทำถ่านไร้ควันนะครับ มันก็จะเป็นตัว คือไม่สร้างมลภาวะครับภาวะครับถ้าไปเผาโดย นั่นนะครับมันเกิดไปสร้างมลภาวะแล้วคนก็ร้องเรียนได้นะก็ระมัดระวังเรื่องของการเผาด้วยนะครับ โอ้เนี่ยตัดออกไปแล้วนะครับถ้าใครตามภาพเก่าหรือคลิปเก่ามาก็จะเห็นว่า ประมาณนี้ขึ้นไปแล้วนะ โอ้โหผมว่าต้นนี้เอาไม่อยู่อีกแน่นะครับอาการเดียวกันเลย อาการเดียวกันกับตอนต้นนี้ที่เป็นๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ใครมีเทคนิคดีๆใครมีเทคนิคดีๆแล้วครับหรือมีวิธีการรักษาครับจัดการเลยครับผมไม่เสียดายลูกที่มันอยู่นะฮะถ้าจะต้องสลัดลูกทิ้งอะไรต่างๆก็ต้องจัดการเพราะตัวนี้ผมอยากจะรักษาไว้ โอ้โหขึ้นแล้วครับ เห็นชัดเจนมากเลยอะครับปลายกิ่งปลายยอดครับเดี๋ยวมันก็ลงไปแต่ใบแต่ใบเนี่ยฮะแล้วมันเข้าหน้าแล้งด้วยนะครับเข้าหนาวหนาวเข้าหนาวแล้วเข้าแล้งอะครับกระทบแน่ๆที่นี้มาดูลักษณะต้นมัน นะฮะต้นที่มันแตก เป็นที่ตัดออกนะครับ อันนี้ต้นอายุเข้าปีที่8นะครับขนาดของลำต้นก็ประมาณนี้เห็นไหมฮะ ขนาดของลำต้นประมาณนี้นะครับเนี่ย แขนใจกลางอยู่ประมาณนี้มันลงรากครับสังเกตว่าเนื้อเยื่อเนี่ยมันเสียหายหมดเลย นะครับมันมาจากปลายยอดนู้นนะครับมาก็ลงมา เพื่อที่จะ เข้ามารากตามท่อน้ำเลี้ยง นะครับ ใครว่าโกโก้ดูแลง่ายปัญหาเนี่ยมันระบาดใน บราซิลและแอฟริกานะครับ แตก แตก แตกเนี่ยฮะรอยกิ่งแตกนะ ครับบางสวนเนี่ยเอาไม่ทันนะยืนต้นตายไปทั้งสวนเลยนะครับผมเห็นทางอีสานนะครับเจอหนักโดยเฉพาะคนที่เปลี่ยนจากพืชไร่มาเป็นพืชสวนนะครับจะไม่มีพืชพี่เลี้ยงนี่ขนาดผม ว่าดูแลดีๆนะเจอราน้ำค้างเข้ามาปึ้งนะครับลงไปเลยครับโอ้โห อาการเหมือนต้นที่เมื่อกี้ที่ผมถ่ายรูปให้ดูเลยครับ เนี่ยไม้มีแก่นนะครับ ไม้มีแก่น นะครับมีแก่น เส้นตรงแก่นนะครับถ้าไปวัดวงรอบแก่นก็ตัวนี้เรียกว่าถ้าพูดเรื่องของเครดิตคาร์บอนก็ประมาณนี้ครับ มันแก่นเนาะ โอ้ เนี่ยข้างบนมากครับ เนาะ ก็คลิปปัญหาอุปสรรคนะครับตัวนี้ไปอยู่ในอัลบั้มที่ผมทำอยู่ใน Facebook ก็ปัญหาและอุปสรรค ผู้ปลูกโกโก้หรืออีกอัลบั้มหนึ่งก็ถ้าไปลงด้วยก็คือเรื่องของ ศัตรูพืชศัตรูของโกโก้เนาะนะครับแมลงและศัตรูของโกโก้ครับ ติดตามคลิปย้อนหลังได้นะครับก็ผมทำเชิงลบไว้เพราะว่า ใครตัดสินใจนะครับปลูกนะครับมันนะฮะอายุต้นเข้าปีที่8แล้วยืนต้นตาย ผมเชื่อว่าคนที่ปลูกมานานๆน่าจะมีประสบการณ์นะครับใครมีแบ่งปันได้หรือว่าศูนย์วิจัยพืชอะไรต่างๆก็แบ่งปันได้ครับว่าวิธีการรักษา ผมก็มีเยอะครับเห็นมีแชร์ของศูนย์วิจัยพืชมาอยู่แต่ว่า มันก็ยังไม่ครอบนะมันยังไม่ครอบวิธีการนะครับ เป็นการวิจัย พวกนี้มันจะมีทั้งในโกโก้และอะโวคาโดด้วยนะครับ ในเป็นพืชอะโวคาโดด้วยที่อ่านในงานศูนย์ของศูนย์วิจัยนะครับของอาจารย์พานิชหรือว่าศูนย์วิจัยพืชชุมพรทำไว้นะครับ หรือแล้วก็อ่านเจอบ้างในของชาว ทางแอฟริกาอเมริกาใต้ แต่การแปลภาษามันก็ไม่ชัดเจนสู้กันแบ่งปันประสบการณ์จริงจากคนที่ทำจริงแล้วก็มาแชร์กันเนาะ ประมาณนี้ครับ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยใจครับ